Gelukkig nieuwjaar van Thailand. สวัสดีปีใหม่ วันสงกรานต์ค่ะ เป็นจั่งใดน้อ อยู่ดีมีแฮงกันบ่ คนทางพี้ก็เฮ็ดงานคือเก่าล่ะ ฝนตกฮำหัวเห็น วันนี้ 8 องศา ปวดหัว ไข้ เปลี่ยนเสียง เสียงก็เปลี่ยน โทรศัพท์เมือบ้าน ไปเมืองไทยกะ พ่อก็จำเสียงบ่ได้ว่าผู้ใดนี่ค่ะว่า จำข้อยบ่ได้จักคน เสียงข้อยเปลี่ยน ข้อยป่วย ไข้หวัดสิได้บ่ฮู้ จักเป็นหวัดจักเป็นหยังล่ะ แต่ว่าเสียงมันละเปลี่ยน ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ สำหรับปีใหม่ สำหรับเมืองไทย ขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอให้สุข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  ก็ระมัดระวังนำ สงกรานต์รถหลาย เดินทางระมัดระวัง ขอให้ปลอดภัยทุกๆคน ไปดีมาดี เด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะ ข้อยเลิกงานแล้วก็กลับบ้าน ข้อยก็ตื่นแต่ตี 5 มื้อเช้าตื่นตี 5 ตื่นตี 4 แล้ว แต่ว่าหั้นนอนต่อเป็นตี 5 เมื่อย ทำงานก็เมื่อย มื้ออื่นก็ พ่อใหญ่หนึ่งก็ลางานครึ่งมื้อ มื้ออื่นข้อยก็สิได้เฮ็ดงานแทนลาว โอ้ย มันขับรถจั่งใดล่ะนี่ มันรู้จักบ่นี่ว่าคนถ่ายวิดีโออยู่นี่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นนี่เห็นหมดเลยนะคะ คันนี้ คันต้นหน้า ขับไวๆแล้วก็ซิกแซก ซิกแซก เกิดหยังมาเนี่ย เนี่ย หลักฐานเต็มมือเลย เขาให้ขับแค่ 100 เดียว เพิ่นขับ 120 แล้วก็ซิกแซก ซิกแซก นั่นน่ะ เอาอีกแล้ว เห็นบ่ แล้วก็ซิกแซกวางนั่น แล้วก็ซิกแซกวางนี่นั่นน่ะ Politie kijken. Heb jij gezien? Daar auto eentje. Go there, ring and rek, rek and ring, ring and rek. <laughs> โอ้ย Honger หิวข้าว กินข้าวกับหยังมื้อนี้ โอ้ ปวดหัว ข้อยละปวดหัวแฮงๆ จักเป็นหยังบุ เดี๋ยวกลับไปนี่ก็สิกินยาอัดไว้ แล้วข้อยไปย่างไปเที่ยว ไปเที่ยวคาสเทลบ่ ข้อยใส่เสื้อผ้าน้อยโพด มันเป็นหนาวๆ มื้อนั้น ข้อยก็เลยไข้เลยสิเด้ กลับมาข้อยว่าฮัดชิ ไข้ขึ้น แต่ว่ามื้อนั้นก็มีแดดเนาะ ถ้าแดดอยู่กลางแดดมันก็อุ่น เข้าฮ่มมันก็หนาวเสีย แต่ว่ามันมีลม ก็เอาวัวควายมาไว้ข้างนอกอะ ยืนโตโซะเตเสะ อีตน หญ้ากำลังเขียวค่ะ เห็นไหม พุ้นน่ะ โอ้ย หลายแต่งัวค่ะ มันยืนจุ่มกัน มันหนาวสิได้บุ ยืนจุ่มกันอยู่ ฝนก็ตกริน ประมาณสิหนาวแล้ว มัน 8 องศา หญ้ามันเริ่มเขียว มันมีแดด มันมีแดด หญ้าเขียว เขาก็เลยปล่อยงัวออกมากินหญ้าอ่อน จักหน่อยแดดฮ้อนๆ <sighs> แดดฮ้อนๆ นี่เขาก็สิปล่อยให้หญ้ามันยาวๆ เขาก็สิเอารถตัดบ่ รถตัดหญ้า ตัดตากแดด ตัดตากแดดสองสามแดดซะนะ สองสามแดด เขาก็ปิ้น ปิ้นหญ้าแล้ว แล้วเขาก็มัดเป็นอันก้อนๆ ไว้ เอาไว้ให้มันกินยามหน้าหนาวเนาะ เขาก็เฮ็ดจั่งซั้น เฮ็ดเป็นหญ้าแห้ง เก็บไว้ หิวข้าวจังเลย กินข้าวกับอะไรวันนี้ ข้อยละปวดหัว ไปฮอดก็สิกินยารัดไว้ ให้สามีเฮ็ดกับข้าวก็สิคือบ่คือดอกติ ให้ลาวเฮ็ดกับข้าว ลาวก็สิเฮ็ดปลาตัด Ronnie koken voor mij vandaag. Ik ben hoofdpijn. Ik heb hoofdpijn.
Ik wel. Dan word je misselijk.
Ga slapen.
Als ik ga koken.
Ei koken. Een ei. In de water. Heet water.
Dat is heel moeilijk.
Hoofdpijn.
ปวดหัว
ปวดหัวมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปกินยา ปวดหัวแฮง ใกล้จะถึงที่พักแล้วค่ะ เขาละพากันขนคนงานประเทศอื่นมาเฮ็ดงาน มีแต่ซุมเจ้าของ ซุมเจ้าของก็มีแต่ขี้คร้าน พากันตั้งแก๊งตั้งก๊วน มันสิแทนที่สิหลากหลาย มันเป็นนำอียาย ยายไปเป็นอันนั้น ยายคนหนึ่งไปเป็นเมียน้อยเขา ขนเขามา เอากันมา มาเฮ็ดงานก็จั่งค่อย แต่คนขี้คร้าน มีคนตอแหล เอ้ย ก็ละเมื่อย มันเมื่อยสำหรับข้อย ข้อยต้องการคนงานที่ตั้งใจทำงานจริงๆ อะนะ ก็มีอยู่ผู้เดียว ญาติกัน มีอยู่สองสามคน แต่ว่ามันก็ต้อง เขาเจ้าก็มีแนวงานประจำของเขาเจ้า ก็มีแนวเฮ็ด ต่างคนต่างมีแนวเฮ็ด แผนกไผแผนกมัน แต่ว่าคนเฮ็ดเวียกดีๆ มันมีน้อย มีน้อย เฮ็ดคือจั่งปัญญาอ่อนนี่ เว้าหยังหลายก็บ่ได้ แล้วเว้าก็พากันเครียด เครียดให้กัน สูนให้กัน เครียดให้กัน จักพากันซอปานเด็กน้อย ปานเด็กน้อยไปซอพ่อซอแม่จั่งซี้ เฮ็ดงานก็ได้ แล้วก็ปวดหัว แต่ว่าเขาก็อยู่ในกฎเกณฑ์อันนั้นของเขาล่ะ มันเป็นคล้ายๆ แบบ
Scheiße.
บริษัทจัดหางานแบบว่าคนไม่เต็มบาทอะนะ เขาคนงานมาเฮ็ดงานนำตุข่อย คนบ่เต็มบาท แต่ว่าเฮาก็บ่มีสิทธิ์อิหยังไปว่าให้เขาได้ เพราะว่าเขาก็เป็นจั่งซั้นอยู่แล้ว เขาเป็นมาแต่เกิด เฮาก็ต้องพยายามหัวเราะไปนำเขา เขาเว้าหยังก็ต้องหัวเราะไปนำเขา <laughs> ต้องเฮ็ดเป็นคือบ้าไปนำเขา คันซั้นมันก็ไปกันบ่ได้จั่งซี้ นี่บริษัทเขานี่ บริษัท ชื่อบริษัท
Drei.
ลาเบอแลนด์นะ ชื่อลาเบอแลนด์ แต่กี้เขาว่าเป็น VDO แต่กี้ แต่ก่อนเนี่ย Voor VDO hoe heet dat deze naam?
Geen idee.
Heb VDO, heb voor dat, heb ook eentje.
วิดีโออนานาลาพแลง คล้ายๆแบบมันเป็นของรัฐบาลหรือเป็นอิหยังดอก คล้ายๆแบบคนเขาผ่านการตรวจสอบจากหมอจากอิหยังแล้วนะ แบบว่าคล้ายๆแบบบ่ค่อยเต็มปานใดจั่งซี้นะ ก็เป็นหน่วยงานแบบหางานให้เขาเจ้าเฮ็ด ทุกคนต้องทำงานจั่งซี้นะ ถึงเจ้าสิพิกงพิการบ่ค่อยเต็มปานใด เขาก็หางานน่ะ ช่วยหางาน คล้ายๆแบบ ถ้าผู้ใดรับคนงานแบบนี้เข้าไปเฮ็ดแล้ว มันก็สิได้เสียภาษี ลดหย่อนภาษีได้จั่งซี้นะ คล้ายๆแบบนี้นะ คล้ายๆเป็นแบบบ่ต้องจ้างแพง บ่จ้างแพงก็พอสามารถลดหย่อนภาษีได้จั่งซี้นะ เขาก็สิแบบว่าให้มีคนจัดหางานธรรมดานำ แล้วก็มีแบบจั่งซี้นำ ผสมผสานกันไป ปนปะปนกันไป แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดงานหนักดอก เฮ็ดงานเบาๆ เพราะว่าเฮ็ดหนักบ่ได้ สมองบ่ทำงานเนาะ เฮ็ดงานหนักๆบ่ได้ ต้องเฮ็ดน้อยๆ เฮ็ดน้อยๆก็แจมเล่นแจมหัวไป ตุ๊ข่อยก็ต้องเล่นนำเขาเจ้าไปนำ มันหัวเราะเต๊อะๆ ตะๆ ไป จั่งซั้นมันก็สิผิดกันน่ะนะ <laughs> เขาบอกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม ถ้าเฮาบ่เฮ็ดนำเขามันก็สิผิดกัน ผู้ลางคนแบบบ่เข้าใจจั่งซี้ มันก็ผิดกันเรื่อย <laughs> มียายอันหนึ่งแบบ ยายอันนั้น ยายหนึ่งก็เป็นคนงานประจำ ใกล้สิเกษียณแล้ว เฮ็ดงานจนว่าเฒ่า แต่ว่าลาวบ่เข้าใจ ลาวก็เอาแต่ฮูลาวจั่งซี้นะ ไผเว้าบ่ดีนำ ลาวก็หน้าเคร่งเครียดจั่งซี้ เป็นคนเครียด เป็นคนหน้าบึ้งหน้าตึง บ่มีความยิ้มแย้ม บ่มีความเมตตาอิหยังซี้ เอาแต่ฮูเจ้าของ อันซุมนี้ไปเฮ็ดอาทิตย์ก่อนบ่ ทำงานแบบเสียงดอกเสียงดังแหน่ ยายนี่ก็จ่มตะพึดตะพือเครียดหน้าเคร่งอิงติง <laughs> หมอนั่นก็ไปเว้าให้ตุ๊ข่อยฟัง <laughs> ตุ๊ข่อยก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เอ้า อันนี้ก็ทำงานเนาะ เจ้าก็ทำของเจ้าไปโลด เป็นหยังอะเนาะ เจ้าเฮ็ดจั่งใด มันต้องเฮ็ดจั่งใด เจ้าก็เฮ็ดไปตามของเจ้า คืองานหั้นดอก แค่มันอยู่ใกล้กันซื่อๆ ยายนั่นก็ว่าเสียงดัง หมอนั่นก็มาปรึกษาตุ๊ข่อย แล้วก็จัดการเลย แต่ว่า <laughs> ผู้ใดก็ปากขึ้น ทำเลย จัดการไปเลย ทำตาม ที่เราทำนั่นแหละ ว่าจั่งซั้นนะ มันเป็นเพราะว่ามันต้องเป็นจั่งซั้นน่ะนะ เพิ่นต้องจับค้อนตอก ต๊อกต๊อก อิหยังสักอย่างนั่นล่ะ มันก็เสียงดัง แต่ว่าเสียงดังมันก็มีแนวอันปิดหูให้อยู่เนาะ แต่ว่าคิดว่าเสียงดัง โอ้ย ม่วนกรุบ ถึงแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้ว บายบายค่ะ ดุยดุย Tot volgende keer.